สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านสวนแฟนต้านะคะ หลังฝนตกค่ะว่ามีบรรยากาศอย่างไร อันนี้เป็นป้ายเก่าแก่นะคะเจอแดดเจอฝน ลมบ้างก็ผุก่อนเป็นธรรมดานะคะ นี่เป็นรั้วค่ะ ประตูสวนค่ะ ทางเข้าสวนนะคะ ไปรษณีย์ค่ะ กล่องไปรษณีย์ เมื่อวานฝนตกนะคะ ฝนตกมาหลายวันและอากาศก็เลยดีต้นไม้ก็เขียวชอุ่มค่ะ ตรงหน้าสวนนะคะ ก็จะมีคอกแพะค่ะ มีแพะประมาณ 9 ตัว 10 ตัว จริงๆก็มีหลายตัวก็ค่อยๆทยอยขายตัวผู้ไปบ้าง ตัวเมียก็เก็บไว้ผสมพันธุ์ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ นี่คือคอกแพะอยู่หน้าสวนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแพะใกล้ๆค่ะ ว่ามีแพะอะไรบ้าง แพะสายพันธุ์บอนะคะ เลือดผสมค่ะ โอ้แพะลงมาแล้วกำลังกินต้นไม้ ใบไม้ อาหารของแพะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระถินนะคะ ไปตัดกระถินค่ะ ใบกล้วยใบตองก็กินนะคะ ตอนนี้มันกินอะไรเนี่ย อ๋อ ชาฮอกเกี้ยน สมชาย ลูกสาวค่ะ ตั้งชื่อสมชาย แต่ไม่ได้บอกว่าตัวไหน ก็คือว่าทุกตัวชื่อสมชายหมด ถ้าเป็นลูกนะคะ อ๋อ สมชาย บ้านอยู่ใกล้ถนนนะคะ อยู่ติดกับถนนในหมู่บ้าน รถวิ่งก็จะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างนะคะ อากาศสดชื่นค่ะ ดูข้างหลังไกลๆน่ะ จะเป็นท่อซีเมนต์ตั้งคว่ำไว้อยู่ แพะมันก็จะไปนอนนะคะ แพะชอบนอนที่สูงนอนขยายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นท่อซีเมนต์เอาไว้ให้แพะนั่งบ้างยืนบ้างแล้วแต่จะพักผ่อน เนี่ยค่ะ มีหลายท่อเลย แพะนั่ง ค่ะ ส่วนไกลๆนั่นก็เป็นบ้านสวนนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปชมบริเวณรอบๆสวนต่อนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะตอนเช้าก็เลย พามาเดินชมหน่อย อ๋อรถวิ่งผ่าน ก็ที่บ้านสวนก็ไม่ได้มีอะไรมากมากนักนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะอย่างละต้นสองต้น เพราะว่าปลูกมากก็ดูแลไม่ไหวก็มีต้นส้มโอ มีโรงรถ เมื่อก่อนปลูกต้นสักเยอะนะคะ ทีนี้ต้นสักอยู่ใกล้บ้านไม่ดีก็เลย ตัดทิ้งบ้าง ตรงนี้ก็เป็นต้นมะค่าโมงนะคะต้นพยุง นะคะนู่นต้นมะค่าโมงนะคะต้นพยุงค่ะ แล้วก็ไกลๆนู้นต้นจันทร์ ชอบไม้ไทยโบราณนะคะ ต้นสักเมื่อก่อนเต็มเลย เกือบ100ต้นแต่ว่าปลูกอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้รั้วเขาด้วยก็เกรงใจเพื่อนบ้านนะคะกลัวจะใบจะไปร่วงใส่พื้นที่เขาก็เลยตัดบ้างแล้วก็กลัวต้นไม้จะล้มทับบ้านด้วยเพราะว่าตรงที่เป็น ยืนอยู่ตรงนี้เป็นโคกนะคะเขาเรียกว่าบ้านโคกใหญ่เวลาฝนตกลมก็จะแรงมากนะคะเหมือนกับมีพายุ ทีนี้ ปลูกต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านเกินก็จะทำให้ ต้นไม้นั้นล้มทับเวลาที่มีพายุก็จะล้มทับบ้านนะคะ ส่วนตรงแปลงตรงที่เห็นเนี่ยนะคะเขียวๆเนี่ย บางคนเขามองไกลๆเขาบอกว่าที่บ้านเนี้ย ปลูก ใบเตยไว้ด้วยเหรอจริงๆไม่ใช่ใบเตยนะคะเป็นหญ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ที่เอาไว้ใช้เลี้ยงสัตว์ที่บ้านก็จะ ปลูกเอาไว้หน่อยหนึ่งไม่เยอะเอาไว้เลี้ยงแพะยามฉุกเฉินหรือยามขาดแคลนบางที ในหน้าแล้งนั้นกฐินไม่พอนะคะเราก็จะตัด หญ้าหวานอิสราเอลตรงนี้เสริมให้กับแพะเพราะมี โปรตีนมีคุณค่าทางอาหารเยอะนะคะมีต้นกล้วย มีต้นประดู่อยู่หลังคอกแพะโน้นนะคะ มีต้นจันทร์ค่ะ แล้วก็มีบ้านหลังสีฟ้าเอาไว้ทำงานพักผ่อน อันนี้ก็เป็นบ้านในสวนหลังแรกที่ปลูกเอาไว้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ที่เราเลิกจากงาน เราไม่ได้ทำงานเราก็มาพักผ่อนกัน นะคะ ต้นเขาเรียกอะไรอ่ะมะยงชิดค่ะต้นนี้ ได้กินหลายปีแล้วปีนี้ดกมาก ต้นนี้รสชาติจะเข้มข้นนะคะหวานเข้มค่ะ มะยงชิดนั้นนะคะบางต้นมันหวานแต่รสชาติไม่เข้มข้นแต่ต้นนี้ รสชาติเข้มข้น อร่อยคือหวานเข้มนะคะ เหมือนเราเคยกิน ส้มโอไหมคะส้มโอบางต้นหวานแต่หวานแบบ จืดๆแต่บางต้นนั้นรสจะเข้ม อร่อยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันผลไม้ถ้าเราใส่เกลือเพิ่มลงไปก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น เนี่ย นะคะบนบ้านในสวนค่ะเบื่ออย่างเดียวคือนกพิราบนะคะ อยู่บนหลังคาเนี่ย เป็นปัญหาที่ ยังแก้ไขไม่ได้ค่ะ มีนกพิราบเยอะมันก็จะ รบกวนขี้บ้างมาทำรังบ้างทำให้ มันสกปรกแล้วก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วยนะคะ เนี่ยเข้าไปไกลๆนั่นเป็นต้นจันทร์ต้นไม้ที่ชอบที่สุดในสวน ต้นจันทร์นะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าต้นอินจันทร์เพราะว่ามีทั้ง ลูก ที่เป็นตัวผู้และตัวเมียลูกอินและลูกจันทร์อยู่ในต้นเดียวกัน ดอกไม้ก็มีนะคะไม่ใช่ว่ามีแต่ผลไม้ เนี่ยค่ะต้น หอม มาแต่ไกลเลย อะไรเนี่ยมะลิดอกมะลิ หอมเดี๋ยวดมก่อน ดอกมะลิ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นดอกแก้วแล้วก็ดอกพุดที่ใช้ ร้อยมาลัย แล้วก็จะมีต้นอะไร ชวนชม สมัยก่อนเขาอ๋อลีลาวดีสมัยก่อนเรียกว่า ต้นลั่นทมนะคะทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อเพื่อให้ ดูดีความรู้สึกดีขึ้น มาปลูกแล้วไม่ลั่นทมนะคะเพราะคำว่าลั่นทมเป็นชื่อที่ทำแล้วไม่สดชื่นทำให้เศร้าหมองนะคะ ทุกระทมอย่างเงี้ยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกมานานหลายปีแล้ว เก็บแล้วก็ดกมากไม่ได้ดูแลอะไรเลยน้ำก็ลดบ้างไม่ลดบ้าง เนี่ยนะคะ อันนี้ตัดแต่มันมีข้อเสียนะคะต้นไม้ชนิดเนี้ย คือ หนามมันแข็งแล้วก็หนามเยอะ หนามแข็งหนามเยอะแต่ว่าสรรพคุณล้นเหลือนะคะ เขาเรียกว่าผลไม้มหัศจรรย์มะม่วงหาวมะนาวโห สวยมาก ดอกเยอะ ปีนี้ยังถือว่าน้อย หลายๆปีก่อนนั้นจะ เต็มแบบโอ้กิ่งแทบหักเลยค่ะ ไกลๆนู้นนะคะเป็นตรงนู้นนะคะไกลๆตรงที่เห็นตรงนั้นน่ะเป็นแปลงผักที่ดิฉัน ปลูกแล้วก็ลงโพสต์ใน YouTube บ่อยๆตอนนี้ไปช่วยพี่สาวดูแปลงเผือกบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ค่อยว่างแล้วก็ สุขภาพไม่ค่อยดีช่วงหลังปวดหลังบ้างปวดเอวบ้างก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะคะ มันก็เลยปล่อยให้รกเดี๋ยวจะเริ่มทำใหม่แล้วค่ะตอนนี้รกมาก ดูดอกไม้ ดอกลีลาวดีนี่หอมนะคะ หอมชื่นใจอ่ะ เนาะ มันไม่น่าชื่อลันทมใครเนาะเป็นคนตั้ง เนี่ยดอกไม้หอมดิฉันจะชอบปลูกไม้หอมไว้ในบ้านค่ะ มันหอม สดชื่นอ่ะไม้ไทยนี่หอมมาก เนี่ยค่ะตอนนี้ เริ่ม โอ้โหมันไม่ใช่แปลงผักแล้วนะคะเป็นแปลงหญ้าค่ะ เดี๋ยวจะต้อง รื้อปลูกใหม่ โอ้ย เห็นแล้ว ต้องรื้อใหม่เลยเนี่ยเหนื่อยอีกแล้วเรา ทำกี่วันถึงจะเสร็จเนี่ย นะคะ เนี่ยค่ะคือบ้านสวน ง่ายๆ ใช้ชีวิต เรียบง่าย ข้างหลังข้างหน้าก็เป็นทุ่งนาข้างหลัง ที่เราก็เป็นทุ่งนานะคะแล้วข้างหน้านู้นก็เป็นภูเขาไฟ มีอายุหลายพันปีละ อยู่แบบพอเพียงค่ะใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่กับสวนผักเลี้ยงสัตว์ไปค่ะ ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง นะคะนี่คือ บ้านน้อยในสวนค่ะ บ้านหลังเล็กในสวน เห็นไหมคะบนหลังคาบ้านน่ะมีนกพิราบ เบื่อจริงๆเลยไอ้นก พิราบเนี่ยมันหาประโยชน์ได้ไหมมีประโยชน์ตรงไหนไหมคะ เนี่ยต้นจันค่ะ ต้นจัน บ้านหลังน้อย บ้านหลังน้อยสีฟ้า บ้านหลังนี้มีไว้ทำงานค่ะ รับแขกทำงาน ต้น เขาฤาษี เขาฤาษีปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เอามาห้อยไว้ ก็ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้มันรกหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้มา ก็เลย เจอฝนบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพามาดู ต้นทับทิม เป็นพวงเลยเห็นไหม ลูกทับทิม พวงยังใหญ่เลย แล้วก็ บอนค่ะ บอนสี สีแดง เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะลืมไปแล้ว อ๋อ จอมทัพ โอเคเช้านี้พามาชม สวนหลังฝนเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมารวมทั้งคำคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ถ้ามีอะไรที่ปรับปรุงแก้ไขได้ก็จะปรับปรุง แต่ในเรื่องของการพูดก็เป็นสไตล์แบบนี้ คือเป็นคนพูดช้าค่ะ ถ้าพูดให้เร็วกว่านี้ก็จะฝืนธรรมชาติแล้ว ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ